มันโผล่แล้วครับ
สองตัวเลย
ตาย
พี่บี ไม่ถูกกันอะ กะไม่โดน
ตาย
เพื่อนคนไหนก็ได้นะ
เออแดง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 ได้ฟิวไปตัว
ไอ้เหี้ยจะคนเยอะเลย8 คนใช่ไหม
ตาย ฟันฟ้า ตาย
เอ้าพี่โอ้โหยิงพร้อมกันเลย
สองคิว
พี่มาเน่รับนี่ไงเธอฟ้าขอร้อง
สามคิวไม่ตายตัวนี้โดนวานไอ้เหี้ยไม่โปรเทค
ยิงต่อพี่
ฮะ มานี่ตายว่ะเฮ้ย
มีปืนฉีดน้ำขายแลกของ ปืนฉีดน้ำขายแลกของ
6 คิวครับเรื่อยๆครับผม8แล้ว 9แล้ว
เพราะอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ตายเหี้ย จบแล้วมาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่เหรอ
ตายตายตาย เหี้ยยิงกูฟรีแล้วมึงไงเหี้ยหัวแซะเปาะ ยิงเลยหัวแซะเปาะเออหัวแซะเปาะมากเม็ดเดียวเลย
เอ็นอ่ะ
เออเต็มที่2 เม็ดอะมึงยิงมึงดึงเมาส์อะ2 เม็ดพอ
โอ้ยเหี้ยใครเรา
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เข้ามาเข้ามา ตายตายตาย โทษโทษผมจะไม่โทษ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  ตายตาย ตาย